กลับมาติดตามข่าวเด่นภาคดึกกันต่อนะคะ หอการค้าไทยค่ะเตรียมจัดทำแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจภาคเอกชน รวมไปถึงการจัดตั้งศูนย์ AEC พร้อมขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ก่อนที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ค่ะ นายพงศักดิ์ อัศกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่า หอการค้าไทยเตรียมจัดการประชุมสัมมนา หอการค้าทั่วประเทศในระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายนนี้ ที่เมืองทองธานีค่ะ โดยที่จะมีหลากหลายกิจกรรมควบคู่ไปด้วย เนื่องในโอกาสที่ปีนี้หอการค้าไทยครบรอบ 80 ปีการสัมมนาในครั้งนี้จะเน้นเรื่องของการพัฒนาหอการค้าไทย ให้เติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืน ภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะให้ผู้ประกอบการใช้เป็นต้นแบบ สร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจไทย อีกทั้งจะมีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจฉบับภาคเอกชน เพื่อเป็นแนวทางให้กับรัฐบาล และผู้ประกอบการนำไปใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมทั้งเตรียมการจัดตั้งศูนย์ AEC พร้อม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก และการขยายตัวทางเศรษฐกิจก่อนที่จะเข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 นะคะหรืออีก 3 ปีข้างหน้าค่ะ
หอการค้าไทยผนึกกำลังหอการค้าทั่วประเทศที่มีสมาชิกและเครือข่ายกว่า 60,000 คน รวมแก้ปัญหาและแจ้งเบาะแสทุจริตคอร์รัปชันรวมทั้งนัดนำเสนอสมุดปกขาวแก้ปัญหาเศรษฐกิจต่อนายกรัฐมนตรีในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้
หอการค้าไทยนะครับเตรียมจัดงานใหญ่ฉลองครบ 80 ปีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเชิญนายกรัฐมนตรีภูฏานร่วมปาฐกถาพิเศษ พร้อมทั้งเดินหน้าทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมครับ นายพงศักดิ์ อัศกุลประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย แถลงเตรียมจัดงานเฉลิมฉลองหอการค้าไทยครบ 80 ปี ในวันที่ 16 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีโดยการจัดงานจะแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ คือส่วนการเฉลิมฉลอง การประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ และการแสดงสินค้า TCC Expo 2012 ภายใต้แนวคิดที่สุดแห่งสยาม ซึ่งจะเป็นการแสดงบทบาทของหอการค้าไทย ในฐานะองค์กรหลักด้านเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อเป็นแนวทางให้ภาคธุรกิจนำไปปรับใช้ เตรียมรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก และการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ในปี 2558 ครับ สำหรับการสัมมนาครั้งนี้จัดภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทางออกของสังคมโลก โดยนายกรัฐมนตรีภูฏานจะมากล่าวปาฐกถาพิเศษ เรื่องภูฏานกับการพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นความสุขมวลรวมประชาชาติ นอกจากนี้จะเดินหน้าผลักดันภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันส่งเสริมโครงการ1ไร่1แสนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจครับ
ด้านหอการค้าไทย เตรียมจัดงานฉลองครบ 80 ปี ในวันที่ 16-23 พฤศจิกายนนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี โดยจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง การประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ และการแสดงสินค้า TCC Expo 2012 ซึ่งจะเป็นการแสดงบทบาทของหอการค้า ในฐานะองค์กรหลักด้านเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อเป็นแนวทางให้ภาคธุรกิจนำไปปรับใช้ เตรียมรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก และการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558
ทางหอการค้าไทยนะคะ เตรียมที่จะจัดทำดัชนีชี้วัดความยั่งยืนค่ะ ขณะเดียวกันก็จะมีการผลักดันนะคะ แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลังจากที่ตระหนักว่าการวัดเศรษฐกิจที่ผ่านมาตัวเลข GDP นั้นไม่สามารถที่จะสะท้อนความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจได้ค่ะ ในการแถลงข่าวเตรียมการจัดงานครบรอบ 80 ปีและงานแสดงสินค้าของหอการค้าไทย นายพงศักดิ์อัศกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการดำเนินงานต่อไปในปีที่ 81 ของหอการค้าไทย จะเป็นการผลักดันแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นต้นแบบของผู้ประกอบการ ที่จะนำมาใช้ควบคู่กับธุรกิจให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยในปีหน้าจะมีการจัดทำดัชนีชี้วัดความยั่งยืน หรือดัชนีที่ชี้ให้เห็นถึงความอยู่รอดของผู้ประกอบการไทยเป็นปีแรก เนื่องจากมองว่าการวัดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านตัวเลข GDP นั้นไม่สามารถที่จะชี้วัดถึงความมั่นคงของเศรษฐกิจภายในได้ โดยเฉพาะเมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ภายใน 2 ปีนี้ ที่การค้าจะเป็นไปอย่างเสรีและมีการแข่งขันของผู้ประกอบการกว้างและสูงขึ้น นายพงศักดิ์บอกว่าหอการค้าไทยเตรียมดำเนินการศึกษาปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจฉบับภาคเอกชน เพื่อเป็นแนวทางให้รัฐบาลและผู้ประกอบการไทยในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การเป็นแกนนำในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้ และการจัดตั้งศูนย์ AEC พร้อม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง และช่วยให้ผู้ประกอบการไทยมีความเข้มแข็งและขยายธุรกิจเข้าสู่ AEC ได้ ระหว่างวันที่ 16-23 พฤศจิกายนนี้หอการค้าไทย จะจัดมหกรรมแสดงสินค้า TCC Expo 2012 นอกจากมีการแสดงสินค้าจากผู้ประกอบการไทยกว่า 800 ราย ก็ยังมีการสัมมนาวิชาการของหอการค้าไทยด้วยนะคะ ภายใต้แนวคิดลดความเหลื่อมล้ำชี้นำเศรษฐกิจ ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันสร้างสรรค์สังคมไทยก้าวไกลสู่สากล จะจัดขึ้นที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานีค่ะ
ไปที่เรื่องของหอการค้าไทยนะครับทาง คุณพงศักดิ์อัศกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่า หอการค้าไทยนั้นเตรียมจัดงานเฉลิมฉลองหอการค้าไทยครบ 80 ปี ในวันที่ 16-23 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานีภายในงานจัดแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ งานเฉลิมฉลอง งานการประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 30 แล้วก็งานแสดงสินค้าหรือ TCC Expo 2012 ภายใต้แนวคิดที่สุดแห่งสยามซึ่งไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองและประชุมสัมมนาเท่านั้นแต่ว่าเป็นการแสดงบทบาทของหอการค้าไทย ในฐานะองค์กรหลักด้านเศรษฐกิจของประเทศเพื่อเป็นแนวทางให้ภาคธุรกิจนำไปปรับใช้เตรียมรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกและการเกิดของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 58 สำหรับงานสัมมนาครั้งนี้หอการค้าไทยจะนำเสนอเรื่องการพัฒนาให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทางออกของสังคมโลกโดยมีปาฐกถาพิเศษเรื่องภูฐาน การพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นความสุขมวลรวมของประชาชาติโดยจะมีนายกรัฐมนตรีภูฐานและ มาพูดด้วยนะฮะ
ค่ะ
มีการปาฐกถาพิเศษเรื่องทิศทางการพัฒนาให้มีการเจริญเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะก็จะเป็นไฮไลท์ของงานและอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือคุณศุภชัยพานิชภักดิ์นะฮะเลขาธิการ ของอังถาดก็จะมาด้วยนะครับทางหอการค้าไทยจะพยายามผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นต้นแบบ กับผู้ประกอบการไทย โดยนำไปใช้เกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อสร้างความสมดุลและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจไทย พร้อมต่อยอดและผลักดันให้เป็นต้นแบบที่ใช้ได้จริงทั่วโลก เห็นได้จากขณะนี้ที่มีจำนวนสมาชิกและเครือข่ายมากกว่า 60,000 รายพร้อมกันนี้ยังจะ เดินหน้าการดำเนินงานทั้งการจัดการทำแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจฉบับภาคเอกชน เพื่อเป็นแนวทางให้รัฐบาลและผู้ประกอบการในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเต็มที่รวมทั้งเป็นแกนนำในการจัดตั้งภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันโครงการ1ไร่1แสน เพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้และการจัดตั้งศูนย์ AEC พร้อมเพื่อเป็นการรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกและขยายธุรกิจเข้าสู่ AEC อย่างเข้มแข็ง
งานนี้มันมีสองงานนะงานแรกคืองานของ 80 ปีของเรา วันที่ 16 นี่นะ ก็เป็นงานของ 80 ปี ซึ่งก็ เป็นการที่เฉลิมฉลอง 80 ปีของหอนะฮะอีกอันนึงก็คือการประชุม สมาการทั่วประเทศ ของหอการค้าไทย ซึ่งประจำปีอยู่แล้วนะปีนี้ก็ เอามาจัดที่กรุงเทพเพราะว่าถือว่า 80 ปีร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็คือ มีการสัมมนาแล้วก็ปรัชญาสำคัญก็คือ ห้าหลักการที่เราเสนอไปนะครับนี่นะ
ครับลดความเหลื่อมล้ำ
ลดความเหลื่อมล้ำ
ชี้นำเศรษฐกิจ
ที่นำเศรษฐกิจ
ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน
ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็สร้างสรรค์สังคมไทยสู่
สร้างสรรค์สังคมไทย ก้าวไกลประชาธิปไตยครับ
สามหลักของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้คือหลักสำคัญของเรา เพราะฉะนั้น ในงานทั่วไปก็นอกจากนั้นเรามีแสดงสินค้าทั้งหมด8วันนะเพราะฉะนั้นก็ชักชวนให้พวกเราเข้ามาร่วมกันด้วยเพราะว่าเป็นงานที่ สิ้นสุดดีที่สุดของสยามแล้วนะ Best of Thailand สยามเพราะฉะนั้นก็อยากจะชักชวนให้พวกเรา มาร่วมงานด้วยมีแสดงทุกอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังทุกคนเล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นงานที่อลังการมากแล้วก็มีการซื้อขายของด้วยครับขายของที่ดีๆทั้งนั้นก็อยากให้ชักชวนเรามา ก็อยากให้มาฟังนักทั้งสัมมนาด้วยแล้วก็ มาดูการแสดงสินค้าของเราด้วยนะครับ
ครับคุณพงศักดิ์ครับในส่วนของเรื่องการแก้ปัญหาคอร์รัปชันนะครับที่หอการค้าค่อนข้างให้ความสำคัญเราจะดึงหอการค้าทั่วประเทศเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างครับในปีนี้เราจะทำยังไงบ้าง
ผมว่าเขาร่วมกันอยู่แล้วนะ หอการค้าต่างจังหวัดเขาร่วมกันกับเราตลอดเวลาเวลาเราจัดอะไรที่กรุงเทพเขาก็ร่วมจัดกันด้วยพร้อมเพรียงกันนะก็พร้อมกัน
แล้วเราจะมีวันต่อต้านคอร์รัปชัน
ศักดิ์ครับในส่วนของเรื่องการแก้ปัญหาคอร์รัปชันนะครับที่หอการค้าค่อนข้างให้ความสำคัญเราจะดึงหอการค้าทั่วประเทศเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างครับในปีนี้เราจะทำยังไงบ้าง
ผมว่าเขาร่วมกันอยู่แล้วนะ หอการค้าต่างจังหวัดเขาร่วมกันกับเราตลอดเวลาเวลาเราจัดอะไรที่กรุงเทพเขาก็ร่วมจัดกันด้วยพร้อมเพรียงกันนะก็พร้อมกัน
แล้วเราจะมีวันต่อต้านคอร์รัปชันวันที่ 22 โดยเฉพาะจะมีวันลดความเหลื่อมล้ำวันชี้นำเศรษฐกิจนะและวันลดความต่อต้านคอร์รัปชันจะเป็นวันที่
ในเรื่องคอร์รัปชันนะครับ คือเรามีแนวทางยังไงบ้างครับช่วยแบบนิดนึงได้ไหมครับแบบเปิดเผยนิดนึง
22
ก็เราเวลานี้มีเครือข่าย เครือข่ายอยู่แล้วใช่ไหมก็พยายามที่จะประชุมกันแล้วก็หาทางที่จะ หาปัญหาของคอร์รัปชันขึ้นมาแล้วก็บางทีก็บางครั้งก็เสนอให้ทางปปช.ไปจัดการฝ่ายเราเองก็มีอย่างคราวนี้ก็มีเรื่องของ sanction ก็คงได้รับข่าวมาแล้วใช่ไหม sanction ที่ไม่ลงโฆษณา หลายบริษัทก็ร่วมวงในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ถึง 23 ที่กำลังจะเกิดขึ้น
งานแสดงสินค้า TCC Expo 2012 นะครับจะมีสมาชิกผู้ประกอบการกว่า 800 รายมาร่วมงานด้วยนะครับก็รอติดตามดูนะครับงานของทางหอการค้าไทย
ค่ะ